คลิปนี้นะครับเราก็จะพามาดูนะครับในส่วนของเอฟเฟกของ 5 สกินใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดในวันนี้นะครับสกินแรกเป็นสกินใหม่ของโทนนะครับสกินนี้เป็นสกินที่มีเอฟเฟกสกิลเป็นการร่วมมือกับโคนันนะครับก็เป็นชุดคอสเพย์นะครับสกินนี้ดูนะครับ ปกตินะครับเอฟเฟกของโทนจะเป็นสีแดงแต่ว่าสกินนี้จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับ อันนี้โมเดลนะครับแล้วก็การโจมตีนะครับเนี่ยการโจมตีแบบไม่มี stack นะครับ นี่ครับการโจมตี แล้วก็ในส่วนของ เอฟเฟก สกิลนะครับตอนที่มี stack นะครับการโจมตีฮะเมื่อเรากดสกิล1นะครับ เปลี่ยนเป็นสกิลสีม่วงนะครับ อันนี้กระสุนสีเหลืองนะฮะ สกินคอสเพย์นะครับแจกฟรีนะอย่าพลาดนะครับ อันนี้กระสุนสีเหลืองครับ แล้วก็สีฟ้าครับ นี่ครับสีฟ้า แล้วก็กระสุนสีม่วงครับ อันนี้เป็นสีม่วงครับดูฮะ แล้วก็กระสุนผสมกัน3สีครับ เหลืองม่วงฟ้าครับ ดูฮะ ชึบ อันนี้ก็คือ เอฟเฟกสกิลที่1นะครับ แล้วก็สกิลที่2ครับ เนี่ย สกิล2สีม่วงปุ๊บ มันจะใหญ่ขึ้นนะครับเอฟเฟกต์กระสุน นี่นะครับ แล้วก็กระสุนสีเหลืองครับ ตอนใช้สกิล2กระสุนก็จะใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็สีฟ้านะครับดูนะสีฟ้านี่จะกว้างมากนะครับ นี่นะครับสีฟ้า แล้วก็ในส่วนของ Effect Ultimate นะครับก็จากเดิมนะครับจะเป็นสีแดงอันนี้เป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวดูนะครับอันนี้เป็นตอน3สีนะครับสกิล2ประมาณนี้นะฮะ แล้วดู Ultimate นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือ Effect สกินใหม่โทนนะครับประมาณนี้เลยส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม rov ฮีโร่สกินอะไรก็ทักมาได้ที่เพจแอดมินต้นที่พิเจ็ดนะครับของจริงต้องคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับ นี่ครับ สกินต่อมานะครับเป็นของเอมิลี่นะครับอันนี้ก็แจกฟรีนะสกินนี้ครับแจกฟรีคอสเพย์ ร่วมมือกับโคนันนะครับ นี่นะฮะ มาดูนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็การโจมตีนะครับ
Work hard. Love makes me struggle to live.
ดูฮะการโจมตี แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่1นะครับ นี่ครับสกิล1
Don't even think about running.
นี่ครับแล้วก็ในส่วนของ Effect Skill 2นะครับดูนะครับ skill 2เป็นการเตะนะเป้าหมาย
Don't even think about running.
ชึบชึบนี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ skill 2นะครับ แล้วก็ ultimate อ่ะมันจะทำให้เอฟเฟกต์ใหญ่ขึ้นนะครับ ทั้ง1ทั้ง2นะ ดูนะครับปึ๊บ นี่การโจมตีก็เอฟเฟกต์จะเยอะขึ้นนะฮะ แล้วก็ skill 1นะครับ นี่ครับ skill 1แล้วก็ ulti นะครับตอนใช้ skill 2นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ skin ที่2นะครับที่ร่วมมือกับโคนันนะครับ skin ต่อมานะครับเป็นของน้องชินนะครับ skin นี้เป็น skin เรือแพ้นะครับน้องชินนะครับก็จะถูก rework ความสามารถนะครับอันนี้เป็นการโจมตีนะฮะดูครับ แล้วก็ skill 1ครับนี่ skill 1จากก็ skill 2ครับ โหดนะครับการ rework รอบนี้นะฮะ นี่ครับ skill 2โจมตีได้ทั้งไกลแล้วก็ใกล้ แล้วก็ ultimate ครับโจมตีรัวๆนะฮะ อันนี้ก็คือ skin ของน้องชินนะครับ นี่ครับปึ๊บ อันนี้ตอนระเบิดตัวนะ นี่ครับ skin ต่อมานะครับเป็นของโคนันนะครับ skin นี้ก็เป็น skin ที่มี effect skill นะครับแล้วก็ effect warp ดูฮะ นี่ครับอันนี้ฉากเปิดตัวนะครับเตะลูกบอลนะครับปึ๊บ เนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ เนี่ยตามสไตล์อนิเมะโคนันนะฮะ อันนี้เป็นโมเดลนะครับ เป็น skin ของยอนนะ ยอนได้ไปนะ ที่แรกหลายคนบอกว่าฟินิกซ์ไม่ใช่นะครับของยอน นี่ครับ โมเดลด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่าทางตอนอยู่นิ่งนะครับจะมีน้องรันโทรเข้ามาหานะฮะ แล้วก็ effect warp ครับ นี่ครับ effect warp ตรวจสอบนะครับ การฆาตกรรม เนี่ยแล้วก็ character นะครับหรือท่าทางตอนเดินนะ
目を向けて注意
จะขี่สเก็ตบอร์ดนะครับ
真実は見えてくる。
นี่ครับแอนิเมชันตอนเดินปึ๊บ นี่นะครับประมาณนี้ แล้วก็การโจมตีนะครับแล้วก็ passive ครับ นี่ครับจะเป็นการยิงเข็มพิษนะฮะรัวๆ2 3ครับแล้วก็ยิงเข็มพิษ นี่นะครับ แล้วก็ skill 1ครับ เนี่ยโยด็อกเตอร์ออกไปครับเป็นระเบิด ชึบ ก็มีในไส้เรียบร้อยโยนเข้าไป นี่ครับโจมตี passive แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ skill 2ครับเป็นการเตะลูกบอลนะฮะ ลูกบอลระเบิด ตึ๊บเลยครับแบบนี้เลย เอฟเฟกต์ก็เหมือนกับ Hok นะฮะ ที่เขาได้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ดูครับ ลูกบอล แล้วก็โจมตีรัวๆนะครับให้สีทำงาน แล้วก็ skin นี้นะครับ เอฟเฟกต์ทุกอย่างครบนะ มีทั้งปุ่ม skin นะครับแล้วก็ป้ายอันนี้เป็น ultimate ครับ เป็นฮอนะฮะแล้วก็ป้ายโจมตี นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับฮอ แล้วก็โจมตีเป้าหมายครับ แล้วก็ตอนเป้าหมายตายนะครับจะมีท่าทางนะครับเก็บหาข้อมูลเดินวนตัวรอบตัวเป้าหมายนะครับ
世の中が平和だってことじゃない？
ดูนะ เดินวนเลยครับแล้วก็เก็บหลักฐานนะครับ แล้วก็หายไป
違うと思うよ。
แบบนี้นะฮะ ลูกเล่นมีเยอะนะครับ skin นี้ นี่นะครับเก็บข้อมูลหา นี่ครับเรียบร้อยประมาณนี้แล้วก็มี ท่าทางตอนตายนะครับ นี่นะครับแบบนี้ แล้วก็จะมี ปุ่ม skin นะครับเนี่ยปุ่ม skin แล้วก็ป้ายประกาศ kill นะครับ นี่ครับป้ายประกาศ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin ใหม่โคนันนะครับอย่างนี้ก็รอกันได้นะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็น skin ของคิดนะครับเนี่ยจอมโจรคิด นี่ครับท่าทางเปิดตัวนะครับหน้าล็อบบี้ ยิงครับออกไปครับแบบนี้เลย นี่ครับโมเดลนะครับ สวยนะครับเป็นของฮายาเตะนะของคิดอะ ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับเอฟเฟกต์อะ นี่ครับด้านหน้าด้านหลังหลายคนก็อาจจะจอง skin นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นฮีโร่ meta นะครับ อันนี้เป็นท่าทางนะครับ ตอนอยู่นิ่ง นี่ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ warp นะครับก็จะเป็นการยืนบนแท่นนะครับแล้วก็มีตำรวจมาล้อมรอบนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ warp หายตัวไปครับบินไปครับเรียบร้อย แล้วก็ท่าทางตอนเดินนะครับดูนะ
売られた喧嘩を買っただけだからな。
ตอนเดินก็จะมีนี่ครับ แล้วก็ passive ของ skill 2อ่ะเวลาที่เราใกล้เป้าหมายนะครับก็จะมีนกโผล่ออกมาครับแบบนี้เลย แล้วก็การโจมตีแล้วก็ passive ครับ นี่นะครับ ปึ๊บนี่ skill หนึ่งครับเป็นการปล่อยไพ่นะครับไปโจมตีเป้าหมาย เวลาที่ไพ่นะครับโดนเป้าหมายก็จะมีนกนะครับ ดูนะเห็นไหมครับมีนก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไพ่นะครับหล่นที่หัวเป้าหมาย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแบบนี้ครับแล้วก็ skill 2ครับ นี่ครับ แล้วก็ ultimate นี่ครับเอฟเฟกต์ ultimate นี่ครับเอฟเฟกต์สวยนะ คือแบบบังหน้าจอเวลา teamfight นัวเลยครับ นี่นะครับ ultimate ประมาณนี้เลย skin นี้ก็จะมีในส่วนของ ท่าทางนะครับตอนที่เป้าหมายตายนะครับก็จะ เดินวนรอบตัวนะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับแล้วก็ เดินวนรอบตัวเป้าหมายนะครับมีนก โผล่มาจากตัวที่ถูกสังหารนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ แล้วก็ตอนตายครับเนี่ยมีคลิปด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม skin แล้วก็ป้ายประกาศคิวนะครับดูนะ ป้ายประกาศนี่นะครับ
Have defeated an enemy.